วันนี้นะครับเราจะมาหาผู้ที่ขัดสนิมได้ดีที่สุดนะครับหรือว่าขัดลอกสีนะท่านผู้ชมรายการแลบขี้โม้สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมสิโรจน์และนี่คือรายการ LABขี้โม้นะครับสำหรับ iTOOLMART TV วันนี้นะครับเราจะมาหาผู้ที่ขัดสนิมได้ดีที่สุดนะครับหรือว่าขัดลอกสีนะท่านผู้ชมแขกรับเชิญของผมที่เชิญมาวันนี้นะครับประกอบไปด้วยแปรงลวดนะครับที่มีขายในท้องตลาดทั่วไปนะครับวัสดุก็จะทำจากทองเหลืองอะไรอย่างนี้นะส่วนยี่ห้อ B ตัวสีดำนี้นะครับผมมองด้วยตานะมันก็จะมีความแบบมีช่องว่างของตัวใยขัดนะครับจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือยี่ห้อ B ที่ผมนำมาทดสอบนะครับมันไม่มีตัวลิงหรือว่าตัวเหล็กนะครับหุ้มทำให้สันนิษฐานนะว่าเวลาใช้กับเครื่องเจียร์ถ้ามันมีแรง pressure หรือว่าแรงกดหนักๆเนี่ยไอตัวลิงที่เป็นพลาสติกอาจจะมีการสึกหรอได้ง่ายกว่าที่เป็นโลหะนะครับเรามาดูยี่ห้อ A กันนะครับใยเป็นสีน้ำเงินเลยนะตัวลิงเนี่ยเป็นโลหะแล้วนะท่านผู้ชมมีลักษณะของใยที่รู้สึกว่าจะห่างพอๆกับตัวสีดำนะตัวสุดท้ายนี้เป็น สก๊อตไบร์ท นะครับ สก๊อตไบร์ท Clean and Strip นะครับลูกรอกขัดสีสนิมรุ่น XT Pro นะครับขนาด4นิ้วตัวนี้ก็เป็นของ 3M นะท่านผู้ชมรู้สึกว่าตัวนี้พัฒนามาจากรุ่นสีดำนะครับของ 3M มองด้วยตาเปล่าเนี่ยใยเนี่ยค่อนข้างแน่นนะเราจะสังเกตจากตัวสีน้ำเงินนะครับหมุดในการตอกที่ลิงของตัวรับแหวนใช้กับเครื่องเจียเนี่ยตัวเนี้ยให้มาถึง6หมุดนะแล้วก็ตัวสีน้ำเงินเนี่ยให้มาแค่4หมุดนะครับซึ่งมันก็จะมีผลในความแน่นหนาเนาะอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับไอตัว 3M นะจริงๆแล้วรุ่น XT Pro เนี่ยมันยังใช้กับเครื่องมือลมได้อีกนะที่เป็นแกนเป็นเดือยอย่างนี้นะครับแต่ว่าวันนี้นะเราจะเอามาทดสอบกับเครื่องเจียเพราะฉะนั้นผมจะใช้เป็นรูแบบนี้นะสำหรับใครมีเครื่องมือลมก็สามารถใช้ได้ซึ่ง4ตัวนี้นะครับมีขนาดเท่ากันนะครับคือขนาด4นิ้วนั่นเองแล้วก็สามารถใช้ร่วมกับลูกหมูหรือเครื่องเจียนะครับได้ทุกตัวสำหรับเครื่องเจียที่เราจะนำมาทดสอบกันวันนี้ครับเราจะใช้เครื่องเจียเนี่ยวางอยู่บนฐานนะไม่ได้ใช้มือกดเลยนะท่านผู้ชมเครื่องเจียตัวนี้นะครับจะหมุนด้วยรอบที่อยู่ประมาณสัก 10,000 รอบโดยการทดสอบนะครับก็ตามสไตล์แลบขี้โม้ของเราอ่ะมันก็จะมีการทดสอบแบบต่างๆนานาก่อนที่เราจะทดสอบกันนะครับก็จะมีการชั่งน้ำหนักว่าแต่ละตัวเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่นะ ในครั้งแรกนะครับเราจะทดสอบความทนทานดูซิว่าตัวไหนจะคุ้มนะเพราะว่าปริมาณการสึกหรอของทั้งตัวเส้นลวดแล้วก็เส้นใยนะครับว่ามันสึกหรอมากน้อยเพียงใดโดยที่เราจะกดในแรงเท่าๆกันนะครับใช้เวลา5นาทีนะดูซิว่าน้ำหนักตัวไหนเนี่ยลดน้อยกว่ากันนะ ต่อมานะครับเราจะทดสอบความเร็วในการขัดนะครับเราจะใช้เครื่องเจียนะโดยใช้แท่นกดโดยน้ำหนักเท่าๆกันแล้วก็มีการสไลด์นะครับท่อนเหล็กเนี่ยด้วยปากกานะครับเราจะหมุนในรอบเท่าๆกันทดสอบนี้นะหวังผลว่าเราจะมาดูว่ารอยที่ขัดออกไปได้มากหรือน้อยสวยงามขนาดไหนนะ ต่อมานะครับจะมีการขัดชิ้นงานในรูปแบบทรงกลมก็คือเป็นท่อกลมนะครับการทดสอบนี้นะครับเราจะทดสอบในเรื่องของความอันตรายนะถ้าเกิดสมมติว่าเครื่องเจียสะบัดมากเนี่ยก็มีอันตรายมากเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับทดสอบการขัดสนิมนะท่านผู้ชมซึ่งการขัดสนิมครั้งนี้นะครับจะดูว่าตัวไหนขัดได้ดีกว่ากันนะท่านผู้ชมโดยใช้ปัจจัยหรือ factor เนี่ยเท่าๆกัน หลังจากขัดสนิมแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาขัดสีตัวนี้เป็นสีที่เคลือบมาจากโรงงานอุตสาหกรรมเลยนะครับดูซิว่าตัวไหนจะขัดสีได้ดีกว่าหรือว่าเท่าๆกับขัดสนิมนะครับ มาถึงการทดสอบระดับเสียงนะครับเราจะใช้เครื่องวัดที่เป็นเดซิเบลนะท่านผู้ชมดูว่าตัวไหนเนี่ยให้เสียงดังหรือว่าไม่ดังหรือเปล่านะครับ มาถึงการทดสอบสุดท้ายนะท่านผู้ชมขั้นตอนนี้นะเรามีแอปพลิเคชันนะในการวัดแรงสั่นสะเทือนนะครับเราจะผูกติดไว้กับเครื่องเจียเลยดูซิว่าตัวเลขที่ออกมาเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวเลขยิ่งน้อยนะครับการสั่นก็จะยิ่งน้อยลงไปด้วยนะพอการสั่นยิ่งน้อยเนี่ยเราสามารถทำงานได้ระยะเวลานานๆได้นะครับโดยไม่เมื่อยล้านะ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบจากแลบขี้โม้ของเรานะครับก็จะมีตัว 3M item A item B แล้วก็ตัวขัดที่เป็นแปรงลวดทองเหลืองนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมดึงชาร์ตขึ้นมาดูก่อนนะครับ เราสรุปได้ดังนี้นะไอการสึกหรอของเส้นลวดหรือว่าเส้นใยเนี่ยถ้าเส้นใยมีความหนาแน่นน้อยนะครับการสึกหรอจะเยอะกว่าที่มีความหนาแน่นเยอะๆนะอย่างตัว 3M เนี่ยทำได้ดีที่สุดเลยสึกหรอไปแค่1กรัมนะแปลว่าอะไรแปลว่าตัว 3M เนี่ยจะใช้การขัดเนี่ยหมดช้ากว่าประหยัดกว่าตัวอื่นๆนะครับการทดสอบต่อมานะครับเราไปดูที่ความเร็วในการขัดนะตัวนี้นะครับก็เป็น 3M ทำได้ดีอีกแล้วนะคือริ้วรอยเล็กน้อยสม่ำเสมอขัดได้ 18.8 นะครับโดยที่ตัว A นะครับทำได้ 15 มิลลิเมตรนะตัว B เนี่ยทำได้ 13.9 นะสำหรับตัว A เนี่ยก็ริ้วรอยจะเป็นคลื่นเล็กน้อยนะครับถ้าสังเกตดีๆจะเห็นเป็นคลื่นนะแล้วก็ตัวแปรงลวดทองเหลืองนะครับแพ้ตัวใยขัดทั้ง3ตัวเนี่ยราบคาบเลยนะกินผิววัสดุได้น้อยมากนะครับซึ่งค่อนข้างมีความช้าและก็ความไม่เสถียรสูงทีเดียวนะชาร์ตต่อไปก็คือการขัดขึ้นรูปวัสดุทรงกลมนะครับจากชาร์ตนี้นะครับจากการทดสอบเนี่ยสรุปได้ง่ายๆเลยก็คือตัวทองเหลืองนะครับสู้พวกใยขัดไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมการเข้าไปถึงวัสดุที่มีทรงโค้งนะครับมันจะมีการ kickback หรือว่าการสะท้อนกลับของใยทองเหลืองกลับมาตลอดเลยนะผมมองว่ามันอันตรายด้วยแหละจากทีมงานของเราที่ทดสอบนะครับรู้สึกว่าอันตรายพอสมควรเพราะว่าตัวเครื่องเจียมันหมุนด้วยความเร็วถึง 10,000 รอบต่อนาทีนะการที่แบบถ้าเกิดสมมติว่าเป็นใบหรือแม้แต่ของไม่คมเนี่ยโดนผิวหรือว่าโดนร่างกายเราก็อาจจะบาดเจ็บได้นะครับท่านผู้ชมตัวนี้ต้องระวังไว้นะเรามาดูผลลัพธ์ของการขัดนะในขั้นแรกเนี่ยเราไปทดลองขัดสนิมกันดูผลปรากฏว่า 3M กับ item B นะครับหรือว่า Scotch Brite 3M นี่แหละทำไปได้สูสีกันนะครับพอๆกันก็คือ3ดาวนะส่วน item A นะครับก็ drop ลงมานะครับก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วก็แปรงลวดเนี่ยจัดว่าไม่โอเคนะครับผมดูแล้วรอยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาถึงการขัดสีนะครับก็มีผลลัพธ์ใกล้เคียงกันนะท่านผู้ชมตัว Scotch Brite Clean and Stiff เนี่ยทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับ item B นะก็ทำได้รองลงมานะครับพอๆกับตัว item A แล้วก็ตัวทองเหลืองนะครับทำได้แย่เหมือนเดิมนะมาถึงชาร์ตต่อไปก็คือความดังของการขัดเนี่ยแปรงทองเหลืองนะครับดังที่สุดเลยนะครับคือ 101.8 เดซิเบลซึ่งมันเป็นโลหะเนาะโลหะกระทบโลหะเนี่ยเสียงน่าจะที่สุดอยู่แล้วนะครับรองลงมาก็เป็นตัว item B นะคือ 101.4 เดซิเบลนะครับ Scotch Brite Clean and Stiff เนี่ยพอๆกันกับตัว item A นะคือตัว Scotch Brite เนี่ยทำได้ดีที่สุดคือ 99.5 เดซิเบลนะครับรองลงมา item A 99.8 เดซิเบลต่างกันนิดเดียวนะครับสำหรับการสั่นสะเทือนในการขัดเนี่ยเราใช้แอปพลิเคชันในการจับผลปรากฏว่า Scotch Brite Clean and Stiff เนี่ยทำได้ดีที่สุดเลยนะครับมีการสั่นสะเทือนแค่ 8.7 มิลลิเมตรต่อวินาทีนะครับส่วนที่รองลงมาเนี่ยคือ item B นะครับทำได้ 8.9 มิลลิเมตรต่อวินาที แล้วก็ item A นะครับคือ 9.8 ส่วนการสั่นสะเทือนเนี่ยตัวเส้นใยทองเหลืองหรือแปรงทองเหลืองเนี่ยทำได้แย่ที่สุดเลยนะครับคือ 10.2 มิลลิเมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมกับการทดสอบครั้งนี้ของ Lab ขี้โม้ของเรานะครับก็หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์กันไปนะครับสำหรับการพิจารณาก็ลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็น 3M หรือว่าเป็นแปรงทองเหลืองอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ iToolMart ของเราก็พร้อมบริการนะครับหรือจะเป็นช่องทางของ Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราฝากลิงก์ไว้ข้างใต้นี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมสิโรจน์ รายการ LABขี้โม้และ iTOOLMART TV นะครับทีมงานทั้งหมดเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนที่จะปิดรายการนี้เดี๋ยวผมจะขัดสีออกสักนิดนึงนะครับแล้วก็พบกันใหม่ฉบับหน้าสวัสดีครับ ติดตามกันใหม่กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับและ Subscribe นะครับ